ประกันสุขภาพ AIA Health Happy นะคะ 1. ผลประโยชน์กรณีผู้ป่วยในหมวดที่ 1 ค่าห้องค่าอาหารค่ะ ถ้าวงเงิน 5 ล้านนะคะ ก็ให้คืนละ 3,000 บาทค่ะ หมวดที่ 2 ค่าบริการทางการแพทย์นะคะ ค่าเลือด ค่าหมอตรวจรักษานะคะ ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์ ค่าบริการทางการพยาบาล จะเหมาจ่ายตามจริงก็คือตามรอบปีกรมธรรม์ก็คือ 5 ล้านบาทค่ะ ค่ายา และค่ายากลับบ้านนะคะ อยู่ที่ 20,000 บาท ต่อการนอนในครั้งนั้นสำหรับวงเงิน 5 ล้านนะคะ แต่ถ้าเป็นวงเงิน 25 ล้านก็จ่ายให้ตามจริงค่ะ หมวดที่ 3 ค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมทางการแพทย์ตรวจรักษาต่อการพักรักษาตัวผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือค่าหมอมาดูอาการนะคะ ถ้าวงเงิน 5 ล้านก็ให้อยู่ที่วันละ 2,000 บาทไม่เกิน 365 วันต่อการพักรักษาตัวครั้งนั้นนะคะ หมวดที่ 4 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดศัลยกรรมและหัตถการแต่ถ้าเสริมสวยไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นการแบบผ่าตัดศัลยกรรมเพื่อการรักษาเนี่ยจะเหมาจ่ายตามจริงรวมค่าดมยาสลบด้วยนะคะ รวมทั้งค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะด้วยเช่นเปลี่ยนไตอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาจ่ายให้ตามจริง หมวดที่ 5 การผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องการพักรักษาตัวอย่างเช่นผ่าตัดต้อกระจกอะค่ะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ ไปกลับได้เลย สามารถทำการ confirm ค่ารักษาที่โรงพยาบาลไว้ล่วงหน้าได้นะคะ โรงพยาบาลก็จะ confirm กับ AIA ลูกค้าก็ไปนอนได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ หมวดที่ 6 เนี่ยก็คือผลประโยชน์กรณีคนไข้นอกนะคะ ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีค่าแลบก็คือค่าตรวจเลือดค่าเอ็กซเรย์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังนอนโรงพยาบาลภายใน 30 วันนะคะ ก่อนนอนโรงพยาบาลหรือหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะให้เหมาจ่ายตามจริง อย่างเช่นกลับไปที่บ้านแล้วหมอนัดมาดูอาการมาตรวจเลือดตรวจอะไรซ้ำอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แต่ไม่เกิน 30 วันก็จะจ่ายให้ตามจริงนะคะ หรือหลังจากที่นอนโรงพยาบาลแล้วนะคะ หมอ เรียกมาดูอาการภายใน 30 วันค่ะ ก็จะจ่ายให้ตามจริงแต่ไม่เกิน 2 ครั้งนะคะ ต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งค่ะ หมวดที่ 7 ค่ารักษาพยาบาลโดยการบาดเจ็บ กรณีผู้ป่วยนอกภายใน 24 ชั่วโมงแรก กรณีเป็นอุบัติเหตุ นะคะ ก็จะจ่ายให้ตามจริง ข้อ 8 ก็คือ ฟื้นฟูอาการหลังนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเบิกได้ปีละ 2 ครั้ง ไม่เกิน 2 รอบปีกรมธรรม์ข้อ 9 ค่าบริการทางการแพทย์เกี่ยวกับพวกไตวาย ล้างไตนะคะ รังสีรักษา เคมีบำบัด เวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ หรือรถพยาบาลฉุกเฉิน หรือการผ่าตัดเล็กต่างๆค่ะ ก็จะเหมาจ่ายให้ตามจริงนะคะ กรณีที่เป็นโรคร้ายแรง 6 โรคนะคะ ก็จะจ่ายให้ 2 เท่า ผลประโยชน์กรณีโรคร้ายแรง 6 โรคนี้จะให้ต่อโรคเป็น 2 เท่า ของปีกรมธรรม์ก็คือ 4 ปีเลยนะคะ 1. กล้ามเนื้อหัวใจตาย ขาดเลือดเฉียบพลัน acute heart attack นะคะ 2. โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน major stroke 3. การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ coronary artery bypass surgery 4. โรคมะเร็งระยะลุกลาม invasive cancer 5. การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก major organ transplantation or bone marrow transplantation 6. การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ aorta surgery to aorta คือ 6 โรคร้ายแรงเนี่ยจะจ่ายให้ต่อโรควงเงิน 2 เท่าของแผนที่เลือก เช่น เลือกแผน 5 ล้าน ก็จะคุ้มครองให้ที่ 10 ล้าน 4 ปีกรมธรรม์นะคะ โดยมีเงื่อนไข 1 ปีกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันเข้าพักรับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งแรก เนื่องจากโรคร้ายแรง หรือ 2 ปีกรมธรรม์ที่ทำการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน Day Surgery ครั้งแรก เนื่องจากโรคร้ายแรง หรือ 3 ปีกรมธรรม์ที่ทำการผ่าตัดเพื่อตรวจชิ้นเนื้อครั้งแรก ซึ่งผลตรวจพบว่าเป็นโรคร้ายแรง ก็คือถ้าเคยเจอระยะ 1 ระยะ 2 เนี่ยก็จะไม่จ่ายนะคะ อันนี้คือเพิ่มให้กรณีที่ว่าเป็นระยะลุกลาม หรือระยะรุนแรงตามเงื่อนไขอะค่ะ ก็จะคุ้มครองให้ที่ 2 เท่า 4 ปีกรมธรรม์แต่ถ้า เป็นทั่วไปอะค่ะ ก็จะจ่ายให้ตามวงเงินก็คือ 1 ล้านถึง 25 ล้านตามแผนที่ คุณลูกค้าเลือกนะคะ
ชดเชยรายวันยังมีจ่ายสินไหมเพิ่มเติมกรณีเป็นคนไข้นอก 18 โรคนี้นะคะ 1. การสลายนิ่ว ESWL Extracorporeal Shock Wave Lithotripsy 2. การตรวจเส้นเลือดหัวใจโดยการฉีดสี Coronary Angiogram Cardiac Catheterization 3. การผ่าตัดต้อกระจก Extra Capsular Cataract Extraction with Intraocular Lens 4. การผ่าตัดโดยการส่องกล้อง Laparoscopic ทุกชนิด 5. การตรวจโดยการส่องกล้อง Endoscope ทุกชนิด 6. การผ่าตัดโดยการเจาะไซนัส Sinus Operations 7. การตัดก้อนเนื้อที่เต้านม Excision Breast Mass 8. การตัดชิ้นเนื้อจากกระดูก Bone Biopsy 9. การตัด Amputation นิ้วมือหรือนิ้วเท้า 10. การเจาะตับ Liver Puncture Liver Aspiration 11. การเจาะไขกระดูก Bone Marrow Aspiration 12. การเจาะช่องเยื่อหุ้มไขสันหลัง Lumbar Puncture 14. การเจาะช่องเยื่อหุ้มปอด Thoracentesis Pleurocentesis Thoracic Aspiration Thoracic Paracentesis 14. การเจาะช่องเยื่อบุช่องท้อง Abdominal Paracentesis Abdominal Tapping 15. การขุดมดลูก Curettage Dilatation and Curettage Fractional Curettage 16. การตัดชิ้นเนื้อจากปากมดลูก Colposcope Loop Diatherapy 17. การรักษา Bartholin Cyst Marsupialization or Bartholin Cyst 18. การรักษาโรคด้วยรังสีแกมมา Gamma Knife 18 โรคนี้ค่ะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล บริษัทก็จะจ่ายชดเชยรายวันให้ตามที่คุณลูกค้าซื้อไว้เลยค่ะ 13 โรคร้ายแรงเฉียบพลันที่ได้รับความคุ้มครองนะคะ 1. กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด 2. โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน 3. การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ 4. การผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายไขกระดูก 5. โรคไวรัสตับอักเสบขั้นรุนแรง 6. โรคเยื่อหุ้มสมองและไขสันหลังอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย 7. แผลไหม้ฉกรรจ์ 8. ภาวะโคม่า 9. สมองอักเสบจากเชื้อไวรัส 10. การผ่าตัด ลิ้นหัวใจโดยวิธีการเปิดหัวใจ 11. การบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง 12. การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตา 13. โรคคาวาซากิที่ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนของหัวใจ นิยาม 13 โรคร้ายแรงเฉียบพลันนี้จะจ่ายเพิ่มให้อีก 25,000 นะคะ ถ้าซื้อชดเชยรายวันที่ 1,000 บาทต่อวันค่ะ การวางยาสลบ anesthesia หรือฉีดยาชาเข้าไขสันหลัง spinal anesthesia โดยบริษัทจะจ่ายผลประโยชน์นี้เพียง 1 ครั้ง ก็คือ 5,000 บาทต่อการซื้อชดเชยรายวัน 1,000 ต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนะคะ การป่วยด้วยโรคร้ายแรงเฉียบพลันหรือการดมยาสลบอะค่ะ บริษัทจะจ่ายให้แค่ 1 โรคเท่านั้น แล้วก็ต่อ 1 ครั้งที่เข้าไปแอดมิดเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่เข้ารักษาพยาบาลต่อเนื่องจากภาวะแทรกซ้อน หรือสืบเนื่องจากโรคเดียวกัน จะไม่จ่ายแล้วนะคะ เช่นเข้ามาด้วยโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน มีการดมยาสลบแล้วก็จ่ายสินไหมชดเชยให้ไปแล้ว 2,500 แล้วก็ 5,000 ก็จ่ายไปแล้ว 30,000 แล้วนะคะ แล้วลูกค้าก็นอนไปเรื่อยๆ แล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็มาดมยาสลบอีก ตรงนี้ค่ะ ก็จะเหลือแค่ชดเชยรายวันคืนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1. การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติม ก็คือต้อง รอครบ 30 วันถึงจะใช้ชดเชยรายวันแล้วก็ ประกันสุขภาพได้นะคะ 2. การป่วยที่เกิดขึ้นระยะเวลา 120 วันก็มี 1. โรคไส้เลื่อนทุกชนิด 2. ต้อเนื้อต้อกระจก 3. การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ 4. เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ อันนี้ต้องรอ 120 วันนะคะ
ชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็ง 1. โรคมะเร็งระยะไม่ลุกลาม 2. โรคมะเร็งระยะลุกลาม 3. โรคโปลิโอ 4. โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังชนิดถุงลมปอดโป่งพอง 5. โรคกล้ามเนื้อเสื่อม 6. โรคระบบประสาทมัลติเพิลสเคลอโรซิส 7. โรคตับแข็งค่ะที่เสนอคุณลูกค้าไปก็วงเงิน 300,000 ก็คือระหว่างนอนโรงพยาบาลจะได้คืนละ 3,000 บาทนาน 500 คืนก็รวมไปประมาณ 1.5 ล้านนะคะ ก็มีลูกค้าค่ะที่นอนครบ 500 คืนนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยคนไม่ได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง เพราะโรคมะเร็งมันก็เหมือนไข้หวัดนะคะ
งวดนี้รวย
ใครจะทำประกันได้หรือไม่ได้นะคะ จะวัดกันที่สุขภาพค่ะ ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านนะคะ ก็ทำประกันไม่ได้นะคะ ถ้าสุขภาพไม่ผ่านนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยสุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่คุณลูกค้าคิดว่าอุ้ยไม่จำเป็นหรอกประกันอะทำไปทำไม เพราะว่าฉันไม่ป่วยอยู่แล้ว ฉันดูแลสุขภาพดี ฉันแข็งแรง แต่ทีนี้เนี่ยสังขารมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงอะนะ เราก็ไม่รู้ไงว่าในอนาคตอะหรือภายในร่างกายของเราอะค่ะ แม้แต่เด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็เหมือนรถเหมือนบ้านนะคะ ที่มันก็มีวันที่จะเสื่อมสลายไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไป เป็นเหมือนซื้อความเสี่ยงอะเหมือนย้ายเงินมาไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะทำให้เราสูญเสียเงินก้อนโตได้โดยที่ไม่ได้วางแผน เพราะฉะนั้นการวางแผนอะมันก็จะทำให้เราอะค่ะจ่ายเงินน้อยกว่าการที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลย เห็นด้วยหรือเปล่าคะเฮงเฮงรวยรวย สุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน